ครับผมก็ ชาวนาวันหยุดครับ เกษตรกร 4.0 ครับ อันนั้น มาแล้วครับ มาทำอะไรครับจูบู
มาทำอะไรครับ
มาทำนา
<laughs> มาทำนาเลยเหรอ
ไหนหน้าอยู่ไหน
โอเคเดี๋ยวเขาจะขอไฟหน่อย ตอนนี้ครับเดี๋ยวจะขอไฟจากตัว เจ้ารถไฟฟ้าสกูตเตอร์ล้อโต อ่ะเร็วพ่อขอไฟหน่อยเร็ว
ขอไฟเหรอ
ครับผม
ขอไฟที่ไหน
ลุกสิมา
ขอไฟเหรอ
ตอนนี้นะครับก็คือ ปั๊มอะไรครับจูบุ
ปั๊ม
ปั๊มมหาสมุทร
แอตแลนติก
ครับ ปั๊มมหาสมุทรแอตแลนติกของจูบุน้อยนะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กหน่อยหนึ่งก็คือ 1.5 นิ้ว <coughs> 1.5 นิ้วเดี๋ยวจะมาลองดูกับ 1.5 นะครับ หย่อนลงมาเลย
เอารองเท้าลงไปในกัน ขอลงไปด้วยได้ไหมเนี่ย ขอลงไปด้วย
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ จิ้ม นี่ครับครับผม
ขอลงไปด้วยสิ
ชาวนารุ่นใหม่ครับเกษตรกรรุ่นใหม่ครับ ครับผมขับรถไฟฟ้ามานะครับที่นาที่ไร่ครับแล้วก็ ดึงลากเจ้าปั๊ม มหาสมุทร มาหนึ่งตัวครับแล้วก็ทำงานได้เลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับ
ขอลงไปดิ
เออให้มันขึ้นก่อนไว้ก่อนโฆษณา
แอบเข้าไปเรียบร้อย เสียงวีดมาแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว
แม่มรอดเลยเนี่ย
ครับ ไปแล้ว เอาไปดูครับปลายท่อครับดูปริมาณน้ำหน่อยครับ น่นาทิตย์เดี๋ยวเขาดูปริมาณน้ำหน่อย
ยกหน่อยยกหน่อย
พอใจไหมพอใจไหม
เดี๋ยวค่อยใส่ยก
โอ้โห
ต้องโถแบบนี้
ไอ้ยา อันนี้นะครับ <coughs> ครับผม
อันนั้นไม่
ก็ ง่ายๆนะครับ ถ้าเราดูคลิปที่แล้ว ที่เราใช้เจ้า ปั๊มที่มีอายุประมาณสัก30 ปีแล้วอ่ะตัวนี้ นะครับตัวนี้
น่าจะใช้หม้อได้
นะครับฉุดเครื่อง
หม้อ
คูโบต้า แต่เราใช้ตัวนี้แทนละ แจ่มกว่าไหม นะครับ
มีครับ
นะ
ใช้12 โวลต์ก็มี
โอเคเนอะครับผมประมาณนี้เลยแจ่มโคตรๆนะครับ
เราพ่วงหม้อ พ่วงหม้อสองหม้อ
กระจายความแรง ครับผม
แรงกว่าปั๊มในดีเซลอีก
ปั๊มดีเซล ที่เราใช้เดิมๆเอาว่าปิดประตูกันไปเลย นะครับ ง่ายๆใช้ 1.5 นิ้วมหาสมุทรใช้งานได้จบเลยครับผมโอเค ฮะก็ เราก็ขับรถมานะ รถไฟฟ้านี่รถไฟฟ้ามาจอด นี่แบตเตอรี่นะครับบอกระดับแบตเตอรี่อยู่นะฮะกำลังทำงานอยู่นะครับ บอกระดับแบตเตอรี่อยู่โอเค
เดี๋ยวตก
โอเคก็ประมาณนี้เลยโอเคครับผมอ่ะขอบคุณครับ